สวัสดีค่ะทุกคน คิดว่าหลายๆคนเนี่ยรอคลิปนี้อยู่นะคะ เพราะข่าวล่าสุดเนี่ยทางการจีนก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามีการเจรจากันระหว่างกองทัพพม่ากับ กองกำลัง3พี่น้องนะคะ ทั้งกองกำลังโกก้างตะอัง และก็อาระกันนะคะ โดยทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปเจรจาในประเทศจีนนะคะ ส่วนคนที่ไปเจรจานะคะ ครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีตัวแทนของกองทัพพม่า และกองกำลังพันธมิตร3พี่น้อง เราจะเห็นว่าไม่มีฝ่ายขององซานซูจีเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ น่าสนใจต้องติดตามต่อนะคะ แล้ววันที่ 14 ธันวาคมนะคะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเหมาหนิงนะคะ ก็ได้แถลงข่าวนะคะ แล้วก็มีนักข่าวเนี่ยก็ไปถามนะคะ หลังจากที่เขาแถลงข่าวเสร็จนะคะ นักข่าวถามว่าตามรายงานโฆษกกองทัพเมียนมากล่าวว่า ด้วยความช่วยเหลือของจีนนะคะ รัฐบาลเมียนมาและกองกำลังโกก้างตะอังและอาระกันเนี่ยได้จัดประชุมกันนะ จีนเนี่ยสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ไหมและมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ และโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศเหมาหนิงเนี่ย ก็ได้ตอบนักข่าวว่า ประเทศจีนเนี่ยก็ยืนยันสนับสนุนกระบวนการยุติธรรมทางตอนเหนือของเมียนมาและให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการเจรจาและการติดต่อระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมามาโดยตลอดนะคะและจากการผลักดันให้มีการเจรจาของประเทศจีนเนี่ยกองทัพเมียนมาและกองกำลังโกก้างตะอังและอาระกันนะคะได้ทำการเจรจาสันติภาพในประเทศจีนนะและบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวและคงการเจรจาไว้นะคะ ซึ่งทางการจีนเนี่ย ก็ได้เขียนว่า หวังว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในประเทศเมียนมานะคะจะปฏิบัติตามข้อตกลงฉันทามติที่ได้บรรลุไว้นะคะ และทุกฝ่ายเนี่ยต้องยับยั้งชั่งใจในระดับที่สูงสุดนะริเริ่มบรรเทาสถานการณ์ในปัจจุบันนะจัดการและควบคุมเหตุฉุกเฉินให้ทันเวลา และร่วมการส่งเสริมให้สถานการณ์ในภาคเหนือของประเทศเมียนมาเนี่ยยุติอย่างนุ่มนวลนะคะ พอทางการจีนประกาศออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องไปดูเว็บไซต์ทางการของกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ยเท่าที่ไปเช็คดูล่าสุดนะคะมีแต่ รายงานผลงานที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่ได้เริ่มปฏิบัติการเฮอริเคน 1027 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานการสู้รบ ก่อนที่เขาจะเจรจากันนะคะ อย่างของรัฐยะไข่นะคะ ได้ทำการยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่านะคะ ได้ทั้งหมด 137 จุดนะคะ ก็จะมีพื้นที่ของรัฐยะไข่แล้วก็รัฐชินนะคะ ทุกคนสามารถดูแผนที่ได้นะคะ แผนที่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น แผนที่ที่ยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าได้ 137 จุดของรัฐยะไข่นะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแผนที่ของพม่าทั้งหมดนะคะ เราก็จะเห็นว่าที่เขายึดได้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ 6 กับ 7 นะคะ ก็คือรัฐของรัฐชินกับรัฐยะไข่นะ แล้วในส่วนของผลงานของโกก้างนะคะ ตามแผนที่นี้นะคะ สีแดงก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เขายึดได้หมดนะคะ เหลือแต่ที่สีเขียวสีเหลืองเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังยึดไม่ได้นะคะ ก็คือล้อมไว้หมดนะ
วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2566
กองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา หรือกองกำลังโกก้างนะคะ เขาก็ได้ประกาศ ข้อห้ามเข้าเมืองนะคะ เนื่องจากว่า มีผู้ที่แอบอ้างนะคะชื่อของกองกำลังพันธมิตร ประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ย ไป เก็บเงินนะคะเก็บภาษีจากประชาชนในพื้นที่นะคะซึ่งทางกองกำลังโกก้างเนี่ย เขาก็ได้ประกาศออกมานะถ้าเกิดว่า เจอบุคคลใดนะคะที่มีการแอบอ้างไปขอเงินเก็บสวยเก็บภาษีนะคะ ให้แจ้ง ไปที่สายด่วนของผอ.เจลนะคะ ที่เบอร์โทร 191-432-02693 นะคะ เพราะเขามีข้อห้ามให้กับทหารนะคะก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการ 1027 นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อห้ามให้ทหารต้องปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งดิฉันอ่านดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อห้ามที่ ทหารเนี่ยควรจะมีนะคะเพื่อจะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะเพราะการที่คุณจะเข้าไปปกครองเมืองอะไรก็ตามนะคะข้อแรกก็คือต้องได้ใจประชาชนในพื้นที่ก่อนนะคะซึ่งดิฉันดูแล้วเนี่ยกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ยเขาก็ระมัดระวังในข้อนี้มากนะคะ
ดูจากประกาศชุดนี้นะคะ โอกาสที่กองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือโกก้างเก่าเนี่ย จะเข้าไปปกครองเมืองโกก้างคือสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแต่รอ การมอบตัวของทั้ง3ตระกูลค่ะ
ส่วนอีก3ตระกูลที่โดนหมายจับเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีข่าวคราวอะไรอัปเดตนะคะ น่าจะกำลังคุยกันอยู่นะคะ เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ย ทั้ง3ตระกูลนี้นะคะ รวยมากนะคะมีธุรกิจมากมายนะคะ อย่างตระกูลหลิวเจิ้นเฉียงนะคะคนนี้ก็คือเป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองโกก้างนะคะ นะถ้าเราดูจากรูปถ่ายนะคะ คาสิโนที่เขาไปเปิดที่สีหนุวิลเนี่ยชื่อโกโบอีสนะคะ เห็นสื่อจีนกับสื่อไต้หวันรายงานว่าก่อนที่จะออกหมายจับ3วันนะคะสถานที่บันเทิงแห่งนี้เนี่ย ยังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะคะและก็ให้เงินเดือนแบบสูงมากนะคะ อีกข้อหนึ่งที่ทุกคนควรจะติดตามต่อก็คือหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ย ได้เอาจริงกับเรื่องการทลายพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นพม่า และก็ประเทศกัมพูชานะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะเพราะดูจากที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศล่าสุดในงานลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนายหวังยี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับ รัฐมนตรีของประเทศไทยประเทศกัมพูชาและประเทศพม่าเป็นกรณีพิเศษ
โดยในเอกสารที่เผยแพร่ได้เน้นย้ำให้ประเทศเหล่านี้ ต้องช่วยการปราบปรามพวกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างจริงจังนะคะ
แล้วที่ผ่านมานะคะจากที่ดิฉันได้ติดตามพวกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาเกือบ3ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะที่เริ่มมีการร่วมมือกันนะคะ4ประเทศนะก็คือพม่าไทยลาวกัมพูชานะคะมีการจับกุมพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะคะ พวกนี้เนี่ยก็เริ่มย้ายฐานไปที่ประเทศดูไบนะโดยเขาจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นคนยุโรปแทนนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกชาวอเมริกันจะอยู่ที่อินเดียนะและคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนจีนก็จะอยู่ที่พม่านะคะก่อนหน้านั้นก็จะอยู่แถวประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศพม่านะคะ ยังไงเนี่ยพวกเราก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย